ขณะนี้นะครับเกิดเหตุผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่ในน้ำนะครับ ซึ่งเบื้องต้นยังไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ นี่นะครับ เขาเป็นอะไรอะพี่
เขาลื่นครับพี่
อ๋อลื่นลงไปเหรอ
ครับ
อ๋อ ครับ เขามากับใครอะพี่ อ๋อ ลื่นจากบันไดนี้ลงไปเลยเหรอครับ
นี่ครับเลือดตรงเลือด
อืมครับ ป๋าสวัสดีครับพี่ชี้สวัสดีครับ
โทรบอกเฮียได้ปะ โทรเลย
โอ้ อะไรกันมา
เดี๋ยวเฉยๆ
กินเหล้าอะไรครับ กินเหล้าอะไรกันเมาตกลงมาเนี่ย
ผมไม่รู้
พี่ก็หล่นเหมือนกัน
ไม่ผมไม่หล่น
อ๋อ
คนนี้เขาหล่น
อ๋อครับ
เนี่ยมีพยานอยู่น่ะ
ครับผม
เรามาทำอะไรเรามานอน ผมมาเที่ยวทะเล นี่ไงปู ตัว เนี่ย ผม แก๊ป เอาแมสเลย เป็นนี่
พี่ถ้าทำงานอะไรอ่ะทำงานอะไร ฮะ ทำอะไรนะครับ เนี่ยนะ เป็นก่อสร้างเหรอพี่ อ๋อตกแต่ง
ครับเลยเอาลุกยืน
พี่มาช่วยอุ้มเพื่อนพี่
ครับเลยทีเดียว
พี่มาช่วยอุ้มเพื่อนพี่หน่อย มาช่วยพี่เขาพยุงหน่อย ลงมาช่วยเพื่อนพี่หน่อย
จะนอนอย่างเดียวเลย เอาคนที่ไม่เมาลงมานะ
พี่นอนไหมพี่นอนไหมครับ
ทำไมไม่เอาเปลงมาเลยพี่
พี่อย่าดึงพี่อย่าดึงพี่อย่าดึงครับ
จับมือเพื่อนไว้ ทำไมอ่ะดึงทำไม ดึงเดี๋ยวล็อกแน่นนะ
กินเหล้าอะไรกันไปขนาดนี้เนี่ย กินเหล้าขาวเหรอพี่ โอ้
ครับเพื่อนเราเฮ็ดไปให้เพื่อน เย็บแก เลยที่ตรงกลางเลย เอาคนหนึ่ง จะได้ไม่ให้รายละเอียดชื่ออะไรอ่ะ
ก็มึงไง
ไป
แล้วกูรู้เนี่ย
เราแหละ
ไปด้วยไปด้วย
มาเอาคนเดียวพอมา
แต่เมื่อกี้
ขึ้นรถเลย
977
ไปพี่ไปรถไปแจ้งชื่อแจ้งรายละเอียด
พี่แล้วเขา นั่งกินเหล้ากับพี่ตรงนี้เหรอ
พวกขี่
ครับผม
แล้วเขาเกิดเหตุยังไงตอนตกไปครับพี่
ผมลื่นไปยังไงไม่รู้
พวกผมไม่อยู่
เขาจะลงไปเล่นน้ำเหรอครับ
ก็อยู่กันสองคน ครับผม
เขาจะลงไปเล่นน้ำเหรอพี่
ครับผมเขาเมาเราก็จะลงเล่นน้ำแต่ทีนี้หัวเขาล็อกพื้น
อ๋อ ครับพี่
พวกเขาอาจจะม
อี่า
ประวัติอะไรมา
เขาเมาไหม
มองครับ
อ๋อก็เลยร่วงไปเลยหัวฟาดเลย
อันนี้ผมรู้น่าจะเป็นลักษณะนั้นครับ
อ่าครับพี่
แล้วก็
กินเหล้ากันไปกี่ขวดอะพี่เหล้าขาวอะ
ผมก็มีครับ
อ๋อแค่นั้นเนาะ ครับ โอเคพี่
เพื่อนผมเป็นอะไรไปผมเอาให้หมดเลยนะ
เดี๋ยว
แล้วคุยหู้อยู่บอกว่าไปต้องมาเลยพี่
ไป
ไม่เป็นไร
ถ้าเพื่อนผมเป็นอะไรเจอหน้าหัวก่อนนะถ้าเพื่อนผมเป็นอะไรนะ
ได้พี่
ผมเอาเรื่องหมดนะ
ถ้าเพื่อนพี่เป็นไรเอาไงนะ
เอาดิเพราะว่าเอาขึ้นรถตู้ไปแล้วแต่เราไปฆ่าปิดปากอ่ะ
เอาเรื่องแล้ว <laughs> อ๋อผ้าปิดปากเพื่อนพี่อ่ะ
เออ เพื่ออะไรอ่ะถ้าเพื่อนผมเป็นอะไรแล้วคอยดูนะ
<laughs> ไม่ ครับ
ซ้ายไปอ่ะ
พี่เชษ
ไปอยู่ตรงข้ามกับปั๊ม
พี่เชษอธิบายให้ผมฟังหน่อยเขาบอกว่าพี่จะฆ่าเขาปิดปากฆ่าเพื่อนเขาอะ
ไป
เนี่ย
ปัญญาวันนี้ก็
<laughs>
ถ้าเพื่อนผมเป็นอะไรคอยดูเถอะ
ตั้งสติตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนเอานั่งแล้ว
ผมก็เมาเหมือนกันแหละ
ก็รู้ก็ตั้งสติก่อน
โอ้ยรู้อะถ้าเพื่อนผมเป็นอะไรน่ะคอยดูเถอะ
เรื่องเป็นอะไรก็เป็นที่มืออะไรมึงทำอะไรกันอ่ะ กินกันแล้วก็ไม่ดู
โอ้ย
ผมลื่นลงไปนี่น่ะ